สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับวันนี้ครับกลับมาเจอกับเฟซครับในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาเช่นเดิมครับซึ่งวันนี้ครับเราจะขึ้นบทใหม่ใช่ไหมครับอ่าแต่ก่อนขึ้นบทใหม่เนี่ยครั้งที่แล้วเรียนบทที่อะไรไปครับบทที่เจ็ดไปใช่ไหมครับอ่านะครับเดี๋ยวเฟซจะเฉลยท้ายบทให้แล้วกันนะครับเฉลยก่อนนะลูกนะอ่าว่าแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นบทที่แปดกันนะครับเรามาเฉลยกันเลยครับในบทที่แปดครับในบทที่เจ็ดลูกหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ เฉลยท้ายบทบทที่เจ็ดนะครับอ่า เฉลยก่อนดีกว่าลูกเฉลยก่อนเผื่อคนไหนที่ไม่ได้ดูทางซูมจะได้เฉลยได้นะครับในหนังสือข้อหนึ่งพร้อมแล้วนะครับถ้าไม่ทัน stop ไปก่อนลูกนะเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทันนะครับข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งตอบหนึ่งอ่าข้อหนึ่งตอบหนึ่ง ถ้าใครตอบหนึ่งขีดถูกเลยนะครับข้อสองตอบสามอ่าเกมปาเป้านั่นเอง ข้อที่สามตอบสามเช่นเดียวกันครับอ่าการนั่งแล้วก็การยืนนะลูกนะ ข้อที่สี่ตอบหนึ่ง นะครับการขว้างอ่าใครถูกติ๊กถูกไปเลยข้างหลังไปเลยใหญ่ไปเลยไม่ต้องกลัวหนังสือเลอะนะครับอันนี้คือเฉลยบทที่เจ็ดที่ที่เราเรียนกันครั้งที่แล้วนะครับอ่า ข้อห้าข้อห้านะครับข้อห้าตอบสามอ่าใช้มือแล้วก็ดวงตาในการ ในการสัมพันธ์กับอวัยวะนะครับข้อห้านะ อ่า ข้อหกตอบสองอ่าใช้ ฝึกใช้กำลังแขนนะครับ ข้อที่เจ็ดตอบสามอ่าสร้างความคิดและจินตนาการ ข้อที่แปดตอบสองอ่า ข้อเก้าตอบสองอืม ข้อสิบตอบหนึ่งอ่าอันนี้คือเฉลยหน้าร้อยสิบแล้วก็ร้อยสิบเอ็ดนะครับใครไม่ทันได้ stop ไปก่อนนะลูกนะนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ดูซูมนะครับถ้าดูซูมก็จะเฉลยในซูมด้วยครับอันนี้ใครที่ไม่ได้ดูซูมสามารถตรวจในนี้ได้เลยนะครับอ่าเมื่อนักเรียนตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้นักเรียนเปิดมาหน้าต่อมาเลยครับ นะร้อยสิบสามบทที่แปดนะเดี๋ยวแชร์จะไลน์ให้นะครับไม่ทัน stop ไปก่อนนะลูกนะแต่ว่านั้น ตรวจให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ อ่าบทที่แปดครับ แป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว ขออนุญาตขยายหน้าจอตัวเองก่อนนะครับ อ่ามาครับ เขาบอกว่าหน่วยการเรียนรู้ที่แปดอ่าการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีมันอาจจะจางๆหน่อยใช่ไหมมันอาจจะลายตาเลยตรงนี้นะครับอ่าการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีมาดูกันเลยครับอ่า หน้าต่อมาหน้าที่ร้อยสิบสามครับ อ่าเขาบอกว่าการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีเนี่ยหนึ่งสุขภาพที่ดีหมายถึงอะไรครับหมายถึงความสมบูรณ์ของร่างกายจิตใจด้วยนะนะครับไม่มีโรคแล้วก็มีความพิการใดๆและสามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขอ่าในการคือมีสุขภาพดีนะครับเขาบอก หนึ่งจุดหนึ่ง ลักษณะของการมีสุขภาพดีอ่านักเรียนมาดูกันเลยเขายกตัวอย่างไม่กี่อันครับ มีกี่อันหนึ่ง สองสามสี่ใช่ไหมอ่าเขาบอกลักษณะการมีสุขภาพที่ดีหนึ่งนะครับด้านร่างกายครับร่างกายแข็งแรงมีความ มีการ การมีส่วนสูงและน้ำหนักตามเกณฑ์ไม่เจ็บป่วยไม่เหนื่อยง่ายสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดีสองจิตใจด้านจิตใจและจิตใจร่าเริงแจ่มใสมีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสไม่โกรธง่ายเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายด้วยสามดวงสีม่วงต่อครับมีความสุขคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยจะทำให้มีความสุขสบายใจไม่มีเรื่องทุกข์ใจ นะครับอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขด้วยสี่มีความปลอดภัยสามารถช่วยเหลือดูแลตนเองให้มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเช่นอะไรครับ การปฏิบัติอะไรตามกฎกติกามารยาทสังคมนั่นเองนะครับอ่า หน้าต่อมาเปิดมาหน้าที่ร้อยสิบสี่ไปต่อเลยครับ อ่า อ้าวแป๊บหนึ่งลูกตัวทีครับ อ่าเขาบอกว่า หนึ่งจุดสอง ครับการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีเขาบอกอะไรปฏิบัติตนเพื่อให้มีนะครับลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพที่ดีอ่านะครับควรปฏิบัติดังนี้ก็คือหนึ่งด้านสุขภาพร่างกาย นะครับ การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยครับ สามารถปฏิบัติได้ดังนี้คือหนึ่งอะไรครับรับประทานอาหารที่สะอาดมีประโยชน์ต่อร่างกายไม่มีอันตรายจากสารเจือปนนะครับและดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วหรือว่าอย่างเช่นขวดใหญ่นี้ผมก็ชอบกินขวดใหญ่นี่แหละ วันละขวดเลยเวลามาโรงเรียนอ่านะครับอ่าต่อมา ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างเป็นประจำนั่นเองก็คือออกกำลังกายตอนเย็นอ่ะวิ่งก็ได้เตะบอลเล่นบาสเล่นอะไรได้หมดเลยลูกนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอขับถ่ายเป็นเวลานะครับทำกิจกรรม ที่ผ่อนคลายอารมณ์เช่นอะไรการ ฟังเพลงอ่าฟังเพลงอ่านหนังสือหรือวาดภาพเมื่อมีเวลาว่างนั่นเองนะครับ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้สะอาดอยู่เสมอด้วยการทำอะไรครับอาบน้ำนั่นเองแปรงฟันให้สะอาดทุกวันนะครับเราควรแปรงฟันอย่างน้อยกี่ครั้งครับ หนึ่งไม่ใช่สองอ่าสองครั้งเช้ากับก่อนนอนแล้วก็อาบน้ำก็อย่างน้อยวันละสองครั้งแหละลูกนะครับอ่าแล้วก็ตัดเล็บเท้าเล็บมือให้สั้นแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นด้วยนะครับ หน้าต่อมามาดูกันเลยครับ หน้าหนึ่งร้อยสิบห้าครับสุขภาพจิตการดูแลสุขภาพจิตให้ร่าเริงแจ่มใสสามารถปฏิบัติได้ดังนี้อันที่หนึ่งคืออะไรครับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นด้วยการหาเวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่นในภาพก็ทำอะไรนั่งกินข้าวหรือว่าจะเป็นการทำกับข้าวร่วมกันทำความสะอาดบ้านร่วมกันก็ได้ล้างรถกับพ่อกับแม่ก็ได้หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันก็ได้นะครับนั่นคือการหาเวลาว่างทำร่วมกันนะลูกนะต่อมาต่อมาดูทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอด้วยการทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบอ่าอย่างเช่นเล่นกีฬาเล่นกับเพื่อนหรือว่าสนุกสนานฟังเพลงอะไรได้หมดเลยที่เราชอบอย่างเช่นเพลงเนี่ยกิจกรรมที่เพลงชอบก็คือชอบไปเที่ยวเที่ยวทำธรรมชาติก็ เที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวเสาร์ที่เนี่ยคุณก็ชอบขับรถไปก็ขึ้นเขาแล้วไปขึ้นเขาไปไปนั่งฟังเพลงบนเขากลางตรงกลางเต็นท์อยู่คนเดียวอ่านี่คือมุมที่คุณชอบนั่นเองนะครับอ่ามันก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเนาะเออ ต่อมา เด็กก็นั่งทำอะไรก็นั่งหลับก็ นะครับนั่งสมาธินั่นเองอ่าเป็นประจำและรู้จักมองโลกในแง่ที่ดีเข้าไว้นะครับอ่า หน้าต่อมาลูกหน้าที่ร้อยสิบหกครับ ดูต่อ เขาบอกว่าฝึกควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่ให้โมโหง่ายนะครับและรู้จักการให้อภัยผู้อื่นด้วย ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์ไม่ตึงเครียดอ่าเมื่อมีปัญหาเนี่ยต้องปรึกษาพ่อแม่นะครับหรือผู้ปกครองไม่เก็บความเครียดด้วยคนเดียวอ่านักเรียนดูตามเควกด้วยนะครับนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้นะอ่าดูตามหน้าจอก็ได้นะลูกนะหรือดูหนังสือของตัวเองก็ได้นะครับ สามมีความสุขอ่าทำไงถึงจะมีความสุขต้องดูเลยครับ การปฏิบัติตนให้มีความสุขสามารถปฏิบัติได้ดังนี้คืออะไรหนึ่งมีความเมตตากรุณาและมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นที่อ่อนแอกว่าด้วยอย่างเช่นแม้เพื่อพยุงเพื่อนที่บาดเจ็บให้ให้ อุปกรณ์เพื่อนยืมอ่าแต่ยืมมันก็ต้องคืนเพื่อนด้วยนะครับอ่าไม่ใช่มายืมแล้วไม่คืนเพื่อนนะลูกนะอ่านะครับ ต่อมาดูหน้าร้อยสิบเจ็ดต่อเลยครับ อ่าบทนี้ไม่ยากเลยลูกบทนี้ไม่ยากไม่อิจฉาริษยาผู้อื่นเพราะจะทำให้ผู้เกิดความทุกข์นะครับรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอย่างเช่นเรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วเพื่อนซื้อเครื่องใหม่มาอย่างเงี้ยก็ต้องแบบว่าแล้วก็มีพอใช้ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินพ่อแม่ด้วยไม่ต้องไปอิจฉาริษยาเพื่อนคนอื่นอย่างเช่นคุยกับโทรศัพท์คุยกันว่าหน้าจอน่ะแตกหมดแล้วแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่คุยก็ ใช้ได้ไปเรื่อยๆเพราะอะไรจะเป็นการประหยัดด้วยประหยัดเงินด้วยนะครับอ่าไม่ไม่ฟุ่มเฟือยด้วยเนาะอ่า แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นรู้จักเสียสละและเป็นผู้ให้ไม่เอาเปรียบเพื่อนเห็นไหมไม่เอาเปรียบเพื่อนโดยการทำความสะอาดห้องเนี่ยอย่างเช่นเวทก็ต้องช่วยเพื่อนทำความสะอาดไม่ใช่ให้เพื่อนทำอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับอ่า ดูแลและช่วยเหลือสังคมให้มีความสุขอ่าอย่างเช่นไงเอาง่ายๆลูกเราไม่ต้องไปปลูกป่าเหมือนเขาก็ได้เราแค่ไม่ทิ้งขยะ เกลื่อนกลาดทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางแค่นั้นเองนะครับหรือว่าไปปลูกป่าตามเขาก็ได้นะครับอ่าก็ชอบกันนะปลูกป่าเนี่ยเออ นะครับเพื่ออะไรเพื่อจะได้ลดโลกร้อนด้วยเนาะจะได้มีพื้นที่สีเขียวในโลกเยอะด้วยใช่ไหมอ่า อ่ามาดูหน้าต่อมาครับ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดอ่า ความปลอดภัยการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้หลีกเลี่ยงและไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกประเภทรู้จักปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนให้ทดลองและไม่หลงเชื่อนะครับคำเชิญชวนคนแปลกหน้าด้วยอย่างเช่นเห็นไหมน่ะเด็กก็บอกว่าอะไร คนโตได้บอกว่าไปซื้อขนมกับลุงไหมจ๊ะเออไม่ค่ะเดี๋ยวแม่จะมารับแล้วก็เริ่มรู้จักการตอบดีๆด้วยเช่นเวลาเรานั่งรอผู้ปกครองที่โรงเรียนใช่ไหมบางคนมีคนแปลกหน้าเข้ามาไหมป้าป้าลูกวันนี้แม่หนูให้ลุงมารับอะไรอย่างนี้เราก็ต้องคิดละใช่ผมไม่เคยเห็นหน้าเลยอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้ามีโทรศัพท์แม่โทรศัพท์เนี่ยก็โทรบอกว่าแม่มีคนให้คนมารับหนูหรอหรือถ้าไม่มีก็บอกว่าไม่ค่ะเดี๋ยวแม่ก็มารับแล้วหรือว่ารอให้แน่ใจก่อนหรือว่าเดินมาบอกคุณครูก็ได้เพื่อถ้าเราไม่แน่ใจใช่ไหมอ่านะครับ ต่อมาครับไม่เล่นไฟไม้ขีดเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออาจทำให้เกิดอันตรายและเกิดไฟไหม้ได้อ่านี่คือคือประสบการณ์จริงเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังของครูเอ็กเลยครับเล่นไม้ขีดไฟในบ้านแต่ก่อนตอนเป็นเด็กโดนแม่ตีเลยแบบว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรเอากระดาษลงมาจุดไฟบ้านไฟลุกปุ๊บแม่ตีเลยอะไรแบบนั้นครับเพราะอะไรมันจะทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้เลยหรือว่าถ้าเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเห็นไหมน่ะ อาจจะทำให้โดนไฟช็อตตายได้เลยนะครับอ่า นักเรียนมาดูหน้าต่อมาลูกหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเก้าครับอ่า การปฏิบัตินะครับการป้องกันนะการการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมอย่างแรกเลยครับทางม้าลายเนี่ยถ้าถ้ามีทางม้าลายกับสะพานลอยนักเรียนควรเลือกใช้อะไร เควกให้เควกถ้าคุณบอกเควกแนะนำเลยให้เลือกใช้สะพานลอยเพราะว่าอะไรทางม้าลายบ้านเราเนี่ยบางทีก็รถไม่ค่อยหยุดเนาะเออต้องแบบว่าต้องรอคนเยอะๆด้วยถึงจะค่อยค่อยเดินหรือรอสัญญาณไฟที่มันจะมีก่อนไม่ใช่ทางม้าลายปุ๊บเดินผ่านปุ๊บไม่ได้นะครับบางทีอาจรถอาจจะไม่หยุดให้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศไทยคนรถขับกันเร็วมากๆเลยใช่ไหมอ่าบางทีก็ข้ามสะพานลอยดีกว่าหรือถ้าไม่มีสะพานลอยก็ต้องรอให้ผู้ใหญ่พาข้ามทางม้าลายหรือว่ารอคนเยอะๆก่อนแล้วค่อยเดินข้ามพร้อมเขาก็ได้นะครับหรือว่าต้องดูรถให้ดีด้วยนะลูกนะอ่า ต่อมาเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยไม่ควรหยิบยารับประทานเองควรบอกพ่อแม่และผู้ปกครองหรือว่าคุณครูให้ทราบนะถ้าอยู่โรงเรียนเนี่ยก็ต้องบอกผู้บอกคุณครูให้ทราบว่า ควรหยิบยาอันนี้ให้หนูได้ค่ะคุณครูคะอะไรอย่างนี้หนูปวดหัวค่ะหรือว่าปวดท้องอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้เลยว่ายานั้นน่ะอยู่ตรงไหนแล้วก็ชื่ออะไรบางทีมันเป็นภาษาอังกฤษเราอ่านไม่ออกด้วยอะไรเงี้ยนะครับอาจจะหยิบยาผิดไปรับประทานอาจจะทำให้ป่วยหนักได้กว่าเดิมนะลูกนะ ปฏิบัติดูภาพต่อมาครับเด็กลงขึ้นบันไดเอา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  นะครับดูตรงนี้ต่อ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับและเล่นตามกฎกติกาเล่นเกมนะครับหรือกีฬาอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นรูปภาพคืออะไรเนี่ย นะครับการเดินลงบันไดเนี่ยครับโรงเรียนเราก็มีบันไดใช่ไหมไม่ควรวิ่งขึ้นบันไดปุ๊บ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 กันควรเดินขึ้นบันไดจับราวบันไดไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรอาจถ้าไม่จับราวบันไดอาจจะสะดุดล้มหรือว่าอาจถ้ามีน้ำอยู่ขังอยู่ตรงราวบันไดตรงบันไดเนี่ยเดินเหยียบเราจะได้จับราวบันไดไว้ได้นะครับจะได้ไม่พลัดตกลงมานั่นเองนะครับ เก็บของใช้และของเล่นให้เป็นที่เป็นทางนะครับอ่าให้เป็นที่และไม่ใช้ของเล่นที่มีความคมอาจเกิดอันตรายได้ อย่างเช่นในกระเป๋านักเรียนเรานะครับการเก็บเนี่ยสมมติเราเรา อะไรอะเอาสมมติเอากรรไกรมานะแล้วหยิบเก็บไม่ดีมันมันยัง อ้าปากอยู่เอามือล้วงไปปุ๊บโอ้โหเลือดมาทันทีเพราะนั้นต้องเก็บเข้าซองให้เรียบร้อยนะครับอ่า หน้าต่อมาเรียนดูหน้าร้อยยี่สิบครับทำงานแล้ว บทที่แปดเนี่ยไว้จะแบ่งออกเป็นสองคลิปนะครับเพราะมันยาวมากเรียนทำไม่ทันแน่นะครับมาดูหน้าที่ร้อยยี่สิบก่อนนะครับถ้าทำหน้าไหนไม่ทันนะครับให้เรียน stop ไปก่อนนะลูกนะพอพอทำเสร็จปุ๊บค่อยเล่นหน้าต่อไปนะครับจะได้ทันกันนะลูกนะกิจกรรมที่หนึ่งครับการมีสุขภาพที่ดีเขาบอกให้นักเรียนสังเกตภาพและขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่สัมพันธ์กับภาพอ่าแรกเห็นไหมเด็กยิ้ม อันนี้ครอบครัวไปกินข้าวกันอันนี้วิ่งชัยชนะใช่ไหม อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือดีใจมีความสุข สัมพันธ์กับภาพตรงไหนคือร่างกายแข็งแรงไหมอ่าวิ่งออกกำลังกายไม่มีภาพซึมเศร้าก็ไม่ต้องติ๊กตัวหอมไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ต้องติ๊กใช่ไหมจิตใจร่าเริงแจ่มใสไหมอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขด้วยเห็นไหมและมีความปลอดภัยด้วยก็ติ๊กไปอ่าตรงนี้ติ๊กตามเควกได้เลยนะครับอ่า จากภาพดังกล่าวแสดงถึงลักษณะของการมีอะไรครับสุขภาพดีและก็เขียนว่ามีความสุขก็ได้ไม่ผิดนะลูกนะ อ่าต่อมาครับ เขาบอกให้นักเรียนเขียนวิธีปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองตามลักษณะของผลที่เกิดขึ้นอ่าและเรามาดูที่ผลที่เกิดขึ้นก่อนครับเราถึงจะมาใส่ตรงนี้ได้เพิ่งไปใส่ก่อนนะผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับร่างกายแข็งแรงก็ต้องการปฏิบัติทำไงรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อ่าร่างกายแข็งแรงอันนี้คืออะไรครับออกอะไรคือ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออ่า แต่ตรงนี้ใส่ว่ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ตรงนี้ใส่ว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออ่าเรียนลองใส่มาเองนะครับอ่าทำให้เสร็จก่อนแล้วเสร็จค่อยกดเล่นนะลูกนะสต็อปไปก่อนนะครับ อ่าหน้าต่อมาลูกหน้าที่ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ เหมือนเดิมครับเราก็ต้องมาดูที่ผลที่เกิดขึ้นก่อนจิตใจแจ่มใสอ่า การปฏิบัติตนยังไงที่ทำให้จิตใจแจ่มใสอะไรครับเล่นกับเพื่อนอ่าจิตใจแจ่มใสอะไรดีครับดูการ์ตูนก็ได้อ่ะดูการ์ตูนหรือว่าฟังเพลงหรืออ่านหนังสือก็ได้นะครับอ่าอันนี้ล่ะ มีความสุขผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมีน้ำใจแบ่งของให้เพื่อนอ่าแบ่งของให้ผู้อื่น ผู้อื่น ว่าเพื่อนก็ได้นะครับอันหนึ่งคืออะไรครับ ช่วยเหลือช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าก็ได้นะครับอ่าก็ทำให้เรามีความสุขแล้วหรือว่าแบ่งปันก็ได้ นะครับเขียนมานะลูกนะ ต่อมาความปลอดภัยเรามาดูกันครับ ก็บอกว่าการปฏิบัติคือไม่ประมาทอ่าทำให้เกิดความปลอดภัยอันนี้คืออะไรครับระมัดระวังอันตรายอยู่เสมอก็เขียนได้นะว่าระมัดระวังอันตรายอยู่เสมอก็ได้นะครับหรือว่าไม่เล่นหรือว่าไม่วิ่งเล่นกันบน บนบันไดก็ได้เขียนมาเลยไม่ผิดนะครับอ่า หน้าต่อมาหน้าชื่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับเขาบอกให้นักเรียนเนี่ยครับสำรวจลักษณะการมีสุขภาพที่ดีพร้อมบันทึกการปฏิบัติตนเพื่อ ให้มีสุขภาพดีในหนึ่งสัปดาห์โดยขีดเครื่องหมายถูกอันนี้ไม่ต้องขีดตามเควกนะลูกเอาตามความเข้าใจของหนูเลยนะครับอ่าอย่างเช่นออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเป็นประจำไหมเป็นประจำเควกเป็นประจำเควกก็ติ๊กถูกนี้ อาบน้ำแปรงฟันสะอาดทุกวันเป็นประจำไหมก็ติ๊กถูกตรงนี้ไม่โกรธเพื่อนหรือพูดล้อเลียนเพื่อนเป็นประจำไหมตรงนี้บางครั้งไม่เคยอะไรก็ติ๊กไปนะครับแล้วแต่หนูเลยนะลูกนะเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยมาประเมินข้างล่างด้วย เรามาใส่ถูกตรงนี้หมดก่อนนะครับแล้วรวมคะแนนว่าเราได้กี่คะแนนถ้าได้เก้าคะแนนเหมือนครูเอ็กซ์แล้วก็มาดูเลยระดับที่สามถึงศูนย์ควรปรับใช้สี่ถึงเจ็ดพอใช้แปดถึงสิบเนี่ยดีแล้วก็อยู่ในระดับที่ดีใช่ไหมเก้าเนี่ยก็ใส่ไปดีตรงดีตรงนี้อ่านักเรียนคิดว่าตนเองเนี่ยควรปรับปรุงการปฏิบัติตนในข้อใดไม่โกรธเพื่อนนะครับหรือว่าอะไรครับข้อไหนดีอ่ะ ไม่โกรธเพื่อนเมื่อเพื่อนพูดล้อเพราะว่าอะไรมันเป็นบางครั้งบางครั้งเราก็โกรธใช่ไหมอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ใส่ไปนะครับมาหน้าสุดท้ายลูกของของคลิปนี้นะครับของวันนี้ด้วยแหละอ่า นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนวิธีการปรับปรุงของตนเองและแนวทางการปรับปรุงที่นำมาใช้ของตนเองคืออะไรอันนี้ไม่ต้องทำนะครับอ่าเพราะว่าเราไม่ได้ออกมานำเสนอนะลูกนะอ่านี้ก็ไม่ต้องเขียนนะครับไม่ต้องเขียนนะลูกนะข้อสี่ไม่ต้องเขียนนะครับปล่อยไว้นะลูก ต่อมาที่ห้านะครับเมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องการมีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเอาคำพวกนี้หกคำเนี่ยมาเติมลงในช่องว่างซึ่งมันมีแค่ห้าใช่ไหมมันจะมีคำหนึ่งที่ไม่ได้เติมอ่าอย่างเช่นเควสยกตัวอย่างไม่ จะมีในร่างกายจิตใจสังคมมีความสุขสุขภาพดีมีความปลอดภัยแล้วก็มาเติมเควสยกตัวอย่างให้แล้วหนึ่งสองอัน ผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีอะไรครับจะมีร่างกายที่แข็งแรงและอะไรอะไรอะไรดี และจิตใจดีอ่ะจิตใจดีอ่ะใส่คำว่าจิตใจลงไป จิตใจดีสามารถสามารถอยู่ในอะไรดีในอะไรอ่ะในอะไรในสีม่วงเนี่ยในสีม่วงเอาสีม่วงมาเติมมาสีม่วงมาเติมเออ ได้อย่างอะไรดีได้อย่างเอาสีแดงมาเติมเอาสีแดงมาเติมอ่านักเรียนลองทำดูนะครับอ่า ทำให้เสร็จนะครับไม่ทัน stop ไว้ก่อนนะลูกนะอ่า อ่ะสำหรับวันนี้ครับสำหรับหน่วยการรู้ที่แปดเราเอาไว้แค่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับทำเสร็จแล้วพับไว้เลยอย่าเพิ่งถ่ายส่งมานะลูกนะทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งถ่ายส่งมานะครับรอให้ครูเอ็กบอกก่อนนะครับหรือว่าเราแจ้งก่อนว่าให้ถ่ายส่งมานะครับค่อยถ่ายส่งมานะลูกนะอ่าเดี๋ยวตอนนี้อย่าเพิ่งถ่ายส่งมานะครับทั้งบทที่เจ็ดและบทที่แปดเลยเพราะยังไม่เสร็จบทที่แปดนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามก่อนนะลูกนะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคือต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับเด็กๆเจอกันข้างหน้าครับ